ฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี นะที่ติดตามแล้วก็ดีหรือยังไม่ติดตามก็ได้ ลงคลิปลงอะไรไปเนี่ยนะ คนชอบนี่หลักร้อย คนเกลียดหลักล้าน คนแชร์นี่หลักหมื่น เอฟ ซี ที่ยังไม่ตื่นอีกเป็นพัน พวกดีดๆจะมากดไลค์ถ้า subscribe เนี่ยพวกสูบซา สูบมาแล้วมากดหัวใจถ้ากดห่วงใยพวกเล่นสเก็ตตบเม็ดกดบ้าวดมกาวกดโกรธ คนโสดจะกดเศร้าแต่พวกเมาเหล้านี่กดฮาเลยดราม่าจะมาชอบคอมเมนต์สายเอเย่นส่งของขวัญสรุปสุดท้ายนี้เลยนะ ตำรวจรวบ ยกช่อง ทั้งเจ้าของช่องและ เอฟ ซี
หรอหรอใครยิงผมอ่ะ
ก็คนที่ยิงเมื่อกี้นั่นแหละ
เราโดนเราโดนบุกเหรอ
บุกบ้าเลย
ฮะ
แล้วใครมายิง
ผมอยู่ผมอยู่ในบ้านไม่มีมุมเปิดเลยนะโดนยิงได้ไงวะเนี่ย
ลูกไม้ไง
ฮะ
ลูกลูกไม้อ่ะ อุ้ย
นี่ไง
ทำไมทำเงี้ย
ตามกันเหรอ ก็คือเสียงปืนเมื่อกี้เสียงปืนเมื่อกี้คือเพื่อนเราโดนยิงถูกปะ
อ่าฮะ
อ่าห้าว่ะ
เอา เอาอาห้ายิง นี่อาห้าเหรอ
บ้านอาห้า
น่าจะ
ไม่ดีนะ
ต้องให้ภาพนิ่งไปก่อน เบี่ยงเบนความสนใจก่อน
มันวิ่งมันตัดต้นไม้เต็มเลย โอเคผมเห็นละใครวะนะไอเฮียคานอยู่เจ็ดร้อยเมตรเฮ้ย บักเนินเหรอวะ มีใครคานอยู่ในทะเลไหมพวกเราอะ
นี่นะครับทุกคน
ไปมืออีก ไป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 
เฮ้ยแม่งโดดหายลงไปในทะเลแล้ววะเฮ้ย ลงน้ำไปแล้ว
แถวนี้แหละ ไปโดนละ เอาเครื่อง
ที่ตรงนั้นมันมีอะไรอ่ะ
เราตกที่นกปะ
ไม่โดนเครื่องบินด้วย
ตกตกน้ำไปแล้วนะ
แค่สี ไปที่ไหนดีกว่าเดี๋ยวเขาขโมย
นี่ไง เอ็ม อาร์ ทาเคชิ
ตายไม่รู้เรื่องเลย
ใครให้มาตั้งแถวนี้
จังหวะโบบะจังหวะโบบะ
บ้าเปล่า เออ
กลับบ้าน
แตกสอง ทำลายข้าวของในขนาด แตกสองอ้าว
โอ๊ย ฉันรู้อยู่ในนี้
มันมันบินวะ
เอ็ม อาร์ เค
น่าจบไปดูวงฟ้าแค่หนึ่ง
รถตกไหม ทำไมมันบินวะ
ไม่ช่วย
ตายไปเด้
มันไม่ได้มันอยู่ข้างนอกไง
ผมวิ่งออกนอกวงยิงแม่งไงเนี่ยออกไปได้สักสามวิแล้ววิ่งเข้าอ่ะไม่เป็นไรนะแค่เลื่อนรถนิดหน่อย แตกไปเนี่ย
ทำอะไร ไม่คอย
มันตายจริงแต่เราตายเกิดเอาดิ
ตายเกิดออก
ไม่มีอะไรนะ
ชื่ออะไรนะบ้าน บ้านมันแมปชื่ออะไร
แล้ว
รถแตก
เห็นป่ะ
You have thirty seconds left.
ตายไปดิ
เฮ้ย อะไร ไม่ต้อง
ใช่ ยิงข้างบนแล้ว
แต่จะรู้ว่าอยู่ตรงนี้
ตัวจริงป่ะ กันไปเกียร์ เขียวอ่ะ
โอ้ระเบิด เต็มกระเป๋าเลยพี่เอ่อทำไงดีเดี๋ยวกันนะ ไม่มี กระเป๋าพี่
โดดมาก่อนแล้วก็ เตรียม
เหี้ยเจอกันเองแล้ว
ที่ไหนจะมาไม่เห็นชื่อเพื่อนเลย
อยู่ในบ้านดิมันเล่นในบ้านเราเล่นบ้างดิ
เห็นได้ไงวะ
วิ่งเข้าบ้านไปกันละ
อ้าวลิเวอร์พูล
You have fifteen seconds left. Ten, nine.
ได้คิวฮอก เข้ามาดีแท้ๆรู้ เวลาเลท
ว่า
เดินมา
อ๋อของเยอะใช่ปะ
มาครับซอมบี้ ลุก อ่าสัก
เนี่ย
แล้วเราจะเดินเข้าไป
ได้ได้เดินมาเลย แก้มือเดี๋ยววันนี้ ใจ
เหนือ
ทิศเหนือเหรอ
ใช่ใช่
โลกไปจะไม่คุย
ให้ก่อน
เรา
มาเลย ส่งมาเลยส่ง
เออเดินเลยมึงนี่
ไม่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  ขอดูก่อน
เขาหัวหมอ
โอ๊ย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 
นี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้โหล้นหัวก่อน
เขา ขึ้นบนได้แล้วนะ เขาขึ้นหอ
อะไรอ่ะ โอ๊ย ว่าแล้วเสียงมากว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำตกว่ะ ตกว่ะ ตกว่ะ
ผมไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ๊ยอุ้ยอะไรละเกิดมาแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ไหนเลยไหม อยู่อยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน คานอยู่ใต้ดินงู
จะขึ้นมาได้
บูเลตขวามือดับเบิลซ้ายมือ
You have fifteen seconds left.
สิ เนี่ย อุ๊ย
จะตายแล้ววะ ตายแล้ว
โอ้
<laughs>
โอ้โห
มันมีด้วยเหรอฟาร์มาสอะเกมเนี่ย
เฮ็ดไง
วี เอส เอส อะไรฟาร์มาส
Red flag drop.
นี่ไง
Red flag retrieve.
โอ้โห คนซ้อนว่ะ
Red flag stolen.
วิ่งมาเลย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 
Blue flag drop. Flag red flag drop.
ทำอะไรจะทำอะไร
Red flag retrieve.
เด็บธงเด็บธง
ขวา
เราจะถึงธงเขาแล้ว
เยี่ยมมากปาระเบิดโดนใส่ตัวเอง อืม
เด็บธงเด็บธง
ข้างหลังนะหลังผมนะ
ช้าจัง
อ๋อเหรอ
อ้าว
โอเค
เล่นอีเวนต์กันจบยังพี่พี่เขาจะเอารถมาฝาก
Red flag stolen.
มีตัวพี่มีตัว
เจ็บแล้วเจ็บแล้วหลังรถหลังรถ
Red flag drop.
ตาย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 
เอาไอ้เหี้ยกูไม่
Red flag drop.
อาจารย์โกง
กูไม่ได้
วิ่งทำไม อ๋อมาที่รถแล้วมาที่รถแล้วพอขับรถไปมาที่รถเลย ตายหนึ่ง
ใครอ่ะ
ตายสอง มีสองตัว
ไอ ก็นั่นแหละก็ เอ ไอ อ่ะแต่พี่
ยังไม่ได้ลงห้อง G เลยนะ
ข้างใน
เฮ้ยมันมันจ้ำมาอีกแล้วมันจ้ำหัวคุณมาอยู่ข้างหลังอ่ะ คือใครอ่ะ
เออ โอ้ย
เอ็นวีเดีย แค่
โอ้ย
รอรอรอมีฟินิกซ์ป่ะเพ
มีมีมี
มี
ยิงเหรอ
ผ่านผ่าน
โอ้ยไอเราก็นึกว่า
ผ่านพี่ผ่าน
แบนเนอร์เขา พี่กิจอยู่ไหนแล้วเนี่ย
Blue flag retrieved. Fifteen seconds left. Ten, nine, eight, seven, six, five, four.
Red flag dropped. Red flag retrieved. Blue flag dropped. Blue flag retrieved. Red flag stolen. Red flag dropped. Red flag stolen. Red flag stolen. Red flag dropped. Red flag stolen. Ten, nine, eight, seven. Blue flag drop. Five, four, three.
<laughs> นี่ไงล่ะควิกสโคป <laughs> ทำไมเจอแต่พี่น้ำวะเนี่ย
Blue flag stolen. Red flag stolen. Blue flag stolen.
ฮ่าฮ่าฮ่า
Red team scores. Red flag drop. Red flag retrieved.
อีกแล้วเหรอ <laughs> พี่น้ำอีกแล้วเหรอ พี่น้ำใจคอโหดร้ายมาก
You have fifteen seconds left. Ten, nine. Blue flag retrieved.
หมอเป็นคนแรกเลยนะที่โดนหน้าไม้ผมเนี่ย
Red flag dropped. Blue flag dropped.
ทุกหนึ่งอาทิตย์ก็คือจะมี แซด หนึ่ง เอ สี่ บี สี่ แล้วก็ บี สอง เนี่ยจะสุ่มกันอยู่
ที่ไหน
ไปไปโหวตเอา
ก็คือแบบประสบการณ์มันเริ่มเยอะแล้ว
นี่เลยตู้นี่เลย
ครับประตูหน้าประตูหน้า
กระเป๋า
ทำเลย
เนี่ย
ลุย
กระเป๋า
เอาเป๋าพี่ไปดิ
มีข้าวสาร
เข้าห้องน้ำก่อนนะ
มากมันไม่ใช่แค่ว่ามันไม่ได้เดินยากนะพี่ ไอเจอ เอ ไอ อ่ะเทียร์ห้า
ไอที เอ็น ที ฟาร์ม ที เอ็น ทีฟาร์มไม่ยากหรอกใช่ไหม
ไม่ยากเลยที่ยากคือว่า เอ ไอ นี่แหละ
มีบอทเฝ้า
เสียงเดิน บอทเฝ้า ไม่พงไม่พูดอะไรอ่ะอยู่ๆก็คอนแทคก็ยิงเลย ล็อกอยู่แล้วล็อกอยู่แล้ว
โจรมาถึงแล้ว พักก่อน
โอ้ยมีของวะพี่ไปไข่ที่บ้าน
ขี่ออกจากที่นี่ก่อนก็ได้นะไอ้เหี้ยของเต็มรถเลยนี่ว่าออกออกออกสองพันเก้านี่คือแน่นเลยนะ
ออกออก
ไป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 
ใช่ใช่ใช่ ออกมาออกมา
พี่เบสไปเด้อพี่เบสไปแล้วเด้อ
ไม่ไม่พี่เบสปล่อยบอกว่าปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยแกปล่อยปล่อยแกเลย
skill ไม่มีไอ้เหี้ยสตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวค่อยไปไขที่บ้าน
ไม่ไม่ให้เขียวให้เขียวกลับก็ได้นะพี่
เออไม่เป็นไรขึ้นมาก่อน
โอเคถอยมา
ขึ้นมา อ๋อ
ผม
ล้อเลียนอะไรเงี้ย
มีประเด็นพอดีผมเปลี่ยน
เล่นตามประเด็นไง
เหี้ยเหมือนพี่ลอยอ่ะไอ้เหี้ยนึกถึงพวกเราอ่ะ
เฮ้ยกัญชาเหรอวีดอ่ะโอ้ อ๋อ ศิลปะคันนี้โดยคุณเบสฮะ ดำ
อะไรตรงนี้
<laughs> แล้วก็ได้ป้อมปืนมา คือมันอยู่ที่เดียว เฮ้ยอย่าบอกนะกัน
อยู่ข้างล่างสามที่อ่ะ ขายหมดที่นี่เลย เอาทีเดียวหลุดเอาไอ้เหี้ย เรียบร้อย